ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบาย เหมือนบ้านของคุณ วันนี้พาไปทดสอบรถยนต์ Toyota Yaris ATIV HEV นะครับ หรือว่า Toyota Yaris ATIV Hybrid นั่นเองครับ รถรุ่นนี้นะครับมี สอง รุ่นย่อยด้วยกันครับ คือในรุ่นของ HEV Premium นะครับ แล้วก็ HEV จี อาร์ Sport ครับ ซึ่งทั้ง สอง รุ่นก็จะมี character ความแตกต่างกันนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการการใช้งานในแต่ละสไตล์ ถ้า HEV Premium ก็เหมาะกับคนที่ต้องการการใช้งานในแบบเรียบหรูนุ่มสบายนะครับ แต่ว่ามีเอกลักษณ์ในตัวเอง ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น HEV จี อาร์ Sport เน้นในเรื่องของความสปอร์ต ในเรื่องของความโฉบเฉี่ยวทันสมัยนะครับ แล้วก็ได้อารมณ์ดุดันครับ เดี๋ยววันนี้ไปทดสอบลองดูกันครับ ระยะทางรวมๆทั้งสิ้นนะครับเกือบเกือบสามร้อยกิโลเมตรนะ เราจะวิ่งทั้งสภาพการจราจรแบบรถเยอะ การจราจรติดขัด เส้นทางที่เป็นทางด่วนนะครับ รวมไปถึงทางที่เดินทางออกต่างจังหวัดด้วย แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะพาเขาไปลองในสนามด้วยครับ ว่า feeling ของการขับขี่ของตัว จี อาร์ Sport นั้นเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับ วันนี้เราจะลองกันไปที่พัทยาครับ ระยะทางการเดินทางใน route เนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีไปลองในสนามด้วย เอ่อผมเลือกลองตัวที่เป็น HEV Premium ก่อนเลยนะฮะถามว่าทำไม เพราะอย่างที่ผมบอก พอดูจากรูปทรงดูจากราคาดูจากเงื่อนไขแล้วเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วผมชอบนะ เอาว่าความชอบส่วนตัว ผมชอบทรงที่เป็น HEV Premium แล้วก็เอาไปใส่ชุดแต่ง Carismo Drift นะครับ อย่างที่ผมบอกไป อย่าลืมนะ ช่วงนี้เนี่ยราคาช่วงแนะนำถ้าตัว HEV Premium เนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ชุดแต่ง Carismo Drift เนี่ยปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีอะไรบ้างในชุดแต่งนะครับ มาย้ำเตือนกันหน่อย นะ ในชุดแต่งเขาก็จะมีสเกิร์ตกันชนหน้า สเกิร์ตกันชนหลัง สเกิร์ตด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับ ที่เป็นสปอยเลอร์ทางด้านหลัง ผมแนะนำว่าเพิ่มเติมเอาให้ครบจบทีเดียวเลยก็มีถาดรองของในฝากระโปรงหลังนะครับ แล้วก็ตัวม่านบังแดดด้วย ตัวตัวบังแดดตรงเนี้ยเขาเรียกกันบางคนเรียกกันสาดนะครับ เอ่อไม่มีชุดแต่งใส่มาให้ดูนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่อยากลองดูก็คือว่าเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ ก่อนที่เดี๋ยวจะมีโอกาสได้สลับไปขับในตัว จี อาร์ ด้วย ความแตกต่างของระหว่าง HEV Premium กับตัว จี อาร์ Sport ก็คือว่า ในเรื่องของ character ชุดแต่งที่มีมาให้ อย่างที่สองก็คือการปรับ setup ช่วงล่างนะครับ ในสไตล์ของ จี อาร์ Sport เขา ซึ่งก็คงจะต้องลองดูกัน แต่ว่าเริ่มต้นเดินทางมาในช่วงแรกเนี่ย สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือผมว่าเป็นความนุ่มนวลนะครับ ความนุ่มนวลของ ห้องโดยสาร นะครับ แล้วก็ในเรื่องของความ smooth ของระบบขับเคลื่อนนะฮะที่ทาง Toyota Yaris ATIV Hybrid นะครับมีมาให้ อันนี้ถือว่าดี อีกอันนึงก็คือภายในห้องโดยสารครับ เออพอเห็นรถไซส์นี้แต่ว่าพอเข้ามานั่งเข้าจริงๆก็อ้าว ไม่ได้ถือว่าแออัดนะครับ ไม่ได้ถือว่าอึดอัด ก็ยังนั่งสะดวกสบายเบาะนั่งปรับหา position ได้ดีพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ หลังจากที่ได้เห็นการขับในสนามนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เรียกว่าน้ำย่อยนิดๆหน่อยๆนะ บรรยากาศการขับในสนามพีระเนี่ยก็มาให้เห็นถึงการ set up ให้รับรู้ถึงความรู้สึกความแตกต่างในการ set up ช่วงล่างของตัว จี อาร์ Sport นะครับที่ตอบโจทย์การใช้งานการขับขี่แบบสปอร์ตแบบดุดันแบบเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ได้ลองในแบบที่ มี พื้นผิวถนนเปียกนิดนึงด้วยนะนะครับก็จะได้เห็น feeling การขับขี่ ก็เอาภาพมาฝากกันนะครับ การขับขี่ในสนามพีระเนี่ย อันนึงซึ่งผมว่ามันพิสูจน์ได้เลยก็คือพื้นผิว track ที่มีความยากนะครับความแคบ แต่ว่า ตัวของ Toyota Yaris ATIV Hybrid เนี่ยยังคล่องตัวแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดี การขับขี่บนถนนบ้างนะครับในตัวของ จี อาร์ Sport เนี่ย ความ firm ครับ แม้กระทั่งบนถนนเนี่ยก็รู้สึกได้นะ ขับด้วยความเร็วประมาณ ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยช่วงล่างมันมีความ firm นะครับ แล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัย handling เนี่ยมันมีความกระชับนะครับ ให้อารมณ์สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวเรื่องของระบบขับเคลื่อน นะเครื่องยนต์กำลังอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันในเรื่องของการปรับจูนเท่านั้นเอง ผมลองกดคันเร่งเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตัวของ จี อาร์ Sport เนี่ย อัตราเร่งก็จะรู้สึกได้ชัดเจนเลยครับว่าตอบโจทย์ได้รวดเร็วทันใจ ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจนะครับ การเก็บเสียงก็ถือว่าโอเคนะ สำหรับการขับขี่ในแบบ ทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ขับในสนาม เนี่ย ขับอยู่ประมาณความเร็วเดินทางประมาณสักร้อย ร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ถือว่าเฮ้ยโอเคเลย นะฮะ อีกอันที่ผมชอบก็คือ มุมมองทัศนวิสัยครับ บางคนอาจจะ ต้องปรับตัวนิดนึง นะสำหรับมุมมองกระจกมองหลังนะครับ ตัวกระจกมองหลังเนี่ยเนื่องจากดีไซน์ของเขาที่ได้ความสปอร์ตเนี่ยอาจจะบางคนอาจจะไม่คุ้นชินนะฮะต้องปรับตัวหน่อย แต่ว่าด้านหน้าซ้ายขวาทัศนวิสัยการขับขี่ผมว่าถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับ Toyota Yaris ATIV Hybrid ในเวอร์ชัน จี อาร์ Sport นี้นะครับ อีกอันที่ชอบก็คือสำหรับอันนี้มาแล้วแต่ความรู้สึกนะ คือในเรื่องของชุดแต่งก็จะได้ feeling ความเป็น จี อาร์ Sport นะครับเพิ่มลุคให้ดูดีมากยิ่งขึ้นไปด้วยนะฮะแล้วก็โหมดการใช้งานต่างๆ โหมดการขับขี่ต่างๆ ก็เหมือนกันครับเนี่ยมี Drive Mode อยู่ที่ปุ่มพวงมาลัยนะครับ ถ้ากดทีนึงก็เป็น Power Mode กดทีนึงก็เป็น Normal Mode แต่ถ้ากดค้างเอาไว้เลย ก็จะขึ้นเลยครับว่าเป็น Eco Mode นะฮะเนี่ยกดปุ่มตรงนี้นะก็เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ Adaptive Cruise Control ปุ๊บกดเซตเปิดปุ๊บก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะเนี่ยทำงานละผมปล่อยเท้าขวาออกมาแล้วนะครับผมเลือกระยะห่างแบบสามขีดคือเตือนเนิ่นๆเลยนะครับ ส่วนใครจะเอากระชั้นลงมาหน่อยก็ปรับเอาได้ตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์เข้าใจง่ายใช้งานง่าย จะมีอันนึงก็คือถ้าใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยอย่าเพลินมาก เพราะบางทีพอมีจังหวะปุ๊บเนี่ยรถข้างหน้าเบี่ยงเลนเปลี่ยนเลนเข้ามาเนี่ยอาจจะระบบทำงานนะครับทำให้เกิดตกใจได้ หรืออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะอันนี้ก็ศึกษาการใช้งานนะครับ ส่วนตรงช่องตรงกลางเนี่ยหน้าจอตรงกลางไม่ใช่ช่อง <laughs> หน้าจอตรงกลางนะครับ หน้าจอตรงกลางเนี่ยก็จะบอกรายละเอียดการทำงานของรถ อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง คือถ้าใครอยากขับให้ประหยัดเนี่ยก็ดูตัวมาตรวัดตัวสเกลตัวนี้นะครับ แล้วเขาก็จะบอกเนี่ยระดับแบตเตอรี่นะครับ ปริมาณไฟในแบตเตอรี่ที่มีอยู่ คือถ้าจะให้เหมาะสมอยากขับให้ประหยัดจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเราเลือกใช้โหมดการขับขี่เนี่ยคือดูดูแบบนี้ได้ นอกจากสเกลตัวนี้ปุ๊บจะเห็นอันนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเห็นว่าถ้าสีแดงนี่คือเครื่องยนต์ทำงานล้วนๆเลย ถ้าเป็นแดงเหลืองคือทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าเป็นเหลืองล้วนก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานนะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยข้างหน้าพอมีรถเข้ามาปุ๊บเนี่ยระบบมันจะตัดเบรกนะครับเดี๋ยวผมลองยกคันเร่งให้ดูเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะนี่ชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตพอเราเดินคันเร่งปุ๊บอันนี้เป็นสีเหลือง นี่เครื่องยนต์ไม่ได้ติดทำงานนะ เครื่องยนต์ไม่ได้ติดทำงานเลยนะครับ ไฟในแบตเตอรี่ไปมอเตอร์ทำงานล้วนๆเลยนะครับอ่าเนี่ยสีเหลือง cruising ไปนะครับ ถ้าแต่ถ้าผมกดคันเร่งปึ๊บเนี่ยเครื่องทำงานร่วมกับมอเตอร์ ถ้าแดงเหลืองคู่กันนะครับ มันก็จะบอก ลักษณะการทำงาน อันนี้แดงล้วนๆนี่คือเครื่องยนต์อย่างเดียว นะฮะ ก็ เป็น สิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆได้เลย อันนี้คือสิ่งที่ทาง Toyota ใส่เข้ามาให้ ดีครับ ก็เป็นคนละ feeling กับตัว เอช อี วี Premium สำหรับตัว Yaris ATIV Hybrid จี อาร์ Sport ตัวนี้ครับ เป็นไงครับ ลองขับกันดูนะครับสำหรับตัว เอช อี วี Premium นะครับ แล้วก็รุ่นของ เอช อี วี จี อาร์ Sport นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าแตกต่างกันจริงๆในเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งในเรื่องของการ set up ช่วงล่างนะครับ แต่ผมว่าจริงๆแล้วถ้าคนที่ต้องการความนุ่มนวลความสะดวกสบายเนี่ยเชียร์เลยนะ เชียร์ให้เป็น เอช อี วี Premium ครับ และถ้าอยากได้ความโดดเด่นนะครับ ใส่ชุดแต่ง Carismo Drift ครับ แล้วก็ใส่ Accessory ที่เลือกเอาเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวกันสาดม่านบังแดดอะไรเงี้ยผมว่ามันจะเข้ากันลงตัวดีดูหรูหรานะครับ เข้ากับความ Luxury ของ Positioning ในการเป็นรุ่น เอช อี วี Premium แต่รุ่น จี อาร์ Sport น่าจะเหมาะกับวัยรุ่นครับ คนที่ต้องการการขับขี่ที่มัน firm หน่อย ตอบโจทย์ที่มันเร้าใจหน่อย ก็ต้องไปที่รุ่น เอช อี วี จี อาร์ Sport เลยครับ ยังไงก็ตามไปทดลองขับกันได้นะครับ ที่ผู้จำหน่าย Toyota ทั่วประเทศครับ แล้วย้ำเลยนะครับ Toyota นี่เขามีโชว์รูมทั่วประเทศกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แห่งครับ โดยหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละโชว์รูมเนี่ยเอาว่าคุณขับรถเนี่ยโดยตัวเลขนะไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร คุณต้องเจอโชว์รูมผู้จำหน่าย Toyota หนึ่งแห่งแน่นอน เพราะนั้นในเรื่องของความอุ่นใจในการใช้งานระยะยาวในเรื่องของอะไหล่ในเรื่องของค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษา รวมไปถึงบริการอื่นๆด้วยไว้ใจได้ครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ